ธนาคารอาคารสงเคราะห์เปิดจำหน่ายสลากออมทรัพย์ ชุดพิมานมาศพลัสหน่วยละ ห้าหมื่น บาท รวม หกแสน หน่วย อายุสลาก สอง ปี อัตราผลตอบแทนหน้าสลากสูงสุดร้อยละ หนึ่งจุดสองห้า ต่อปี เมื่อฝากครบกำหนดลุ้นรับเงินรางวัลมูลค่าสูงสุด สาม ล้านบาทตลอด ยี่สิบสี่ งวด การันตีถูกรางวัลเลขท้าย หนึ่ง ตัว มูลค่ารางวัลละ หนึ่งร้อย บาท ทุกงวดเมื่อฝากตั้งแต่ ห้าแสน บาทขึ้นไป และยังได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับดอกเบี้ยและเงินรางวัลอีกด้วย ทั้งนี้ธนาคารเปิดจำหน่ายสลากออมทรัพย์ชุดพิมานมาศพลัสตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป โดยให้สิทธิ์กลุ่มลูกค้ารายย่อยที่ต้องการซื้อสลากในวงเงินไม่เกิน ห้า ล้านบาทภายในกรอบวงเงินรวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่น ล้านบาท เพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสในการออมรับผลตอบแทนดี มีโอกาสถูกรางวัลสูงให้กับบรรดาลูกค้ารายย่อยมากขึ้น โดยลูกค้าสามารถซื้อสลากผ่านทางช่องทาง Mobile Application จี เอช บี All Gen จี เอช บี All และธอสทุกสาขาทั่วประเทศ เริ่มออกรางวัลครั้งแรกในวันพฤหัสบดีที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามได้ที่ธอสทุกสาขาทั่วประเทศ จี เอช Bank Call Center หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้าพัน หรือที่ Facebook Fanpage รวมทั้งติดตามข่าวสารของธนาคารได้ที่ Mobile Application จี เอช บี All Mobile Application จี เอช บี All Gen และที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอชแบงก์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่นี่ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก สวัสดีค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Application TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ